ตอนนี้เราก็อยู่ชั้น B ของเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศนะนี่ก็จะเป็นแบบตัวข้อมูลก่อนเนาะชั้น B ที่เราอยู่ก็จะมี Gourmet Eat นะครับ Gourmet Market นะครับร้านอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ร้านทองแล้วก็ร้านเพชรนะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชั้น G ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 อะไรเงี้ยพาทุกคนเดินดูบรรยากาศกันนะแต่ว่าก่อนที่จะไปที่อื่นๆ เราต้องไปกินข้าวกันก่อนนี่เขามีแบบการ์ดเดี๋ยวแลกการ์ดที่ตรงนี้ก่อนนะ แลกสักแบบ200-300อยู่ชั้น B นะครับ ตรงนู้นทางลงก็จะมีแมคโดนัลล์แล้วก็ KFC นะครับ แล้วก็ถ้าเดินมาอีกนิดนึง ตอนนี้ก็จะเป็นมอสเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นแบบร้านที่เราชอบมากินไอติมเขานะ ไอศครีมนี่ 20 บาท ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่า เท็กซัส เนี่ย อันนี้คือแลกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบบัตรอย่างนี้นะ อยู่ที่ เราแลกมาอยู่ที่ประมาณ300 บาทเนาะเดี๋ยวเราไปเดินดูว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างนะครับ อ๋ออันนี้คือเป็นชั้นล่างนะ เข้ามาเสร็จปุ๊บตรงนั้นก็จะมีร้านลิ้มเหล่าโง่นะฮะมีราดหน้าด้วย ราดหน้าเคียงเอ็มไพร์นะ ฝั่งด้านนี้ก็มีซี่โครงปราณกทมโอ้ของกิน ซี่โครงปราณกทมอันนี้เป็นอะไรอะเฮียแก้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบ ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไรอย่างนี้นะเริ่มต้นประมาณ60 บาทนะครับ ซี่โครงหมูกรอบอันนี้ก็มี115ตัวนี้เป็นข้าวขาหมูเส้นหลุย สนใจปะ น่ากินดีเนาะข้าวขาหมูเส้นหลุย เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนี้ก่อนเขาก็จะมีแบบอีกหลายร้านอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยวเจ้าพระยาก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ70นะฮะ อ๋ออันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอ น่ากินดีข้าวมันไก่ อ๋อ ข้าวมันไก่60-70อ่ะอันนี้ก็ข้าวเป็ดนะครับ ก็คือแบบ <laughs> คือจะกินข้าวมันไก่อีกก็ไม่ใช่กินแต่ข้าวมันไก่ทุกวันเลยอะข้าวน้ำพริกเว้ยอยากกินน้ำข้าวน้ำพริกกะปิ ข้าว น้ำพริกกะปิ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกน้ำพริก กะเพรายักษ์กะเพราถาด อยู่ที่ประมาณ95 บาท85 บาท โอ้ กินกะเพราดีไหมกินกะเพราดีกว่าเนี่ยอิ่มเลยนะเนี่ย กะเพรายักษ์อะ กะเพราไก่ ด้านนู้นก๋วยเตี๋ยวนะฮะ มันมีไอศครีมทางนู้นด้วย เฮ้ยของกินเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็น ข้าวแกง เราเปลี่ยนใจที่แรกว่าจะกินกะเพรานะแต่ว่ากลัวมันเผ็ดร้อนเกินไปเพราะว่าแบบเขาน่าจะ จัดเต็มที่นะจัดใหญ่ก็เลยแบบมากินข้าวคลุกกะปิเป็นเมนูที่เรากินบ่อยแล้วก็ชอบนะครับ นี่เลย ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นข้าวคลุกกะปินะครับ เท่าไหร่ไม่รู้อะ เดี๋ยวดูกัน ข้าวคลุกกะปิเขาอยู่ที่70นะฮะ ข้าวคลุกกะปิ70แล้วก็อันนี้คือ น้ำอัดลม25 บาท แล้วคือนั่งอยู่ด้านหน้าด้านหน้าก็คือข้าวเหนียวมะม่วง ชุดเล็ก50 บาทแล้วก็นี่ <laughs> ซิงซิมอีนะครับก็จะเป็นแบบขนม50 บาทเดี๋ยวเราก็น่าจะกินอันนี้ปะ แต่ว่าไอติมอยู่ด้านหลังก็น่ากินนะ ไอติมด้านหลังนี้ก็น่ากินนะมีขนุนมีช็อกโกแลต น่าจะมีหลายรสอยู่นะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะครับชั้นล่างแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นพวกร้านทอง มีแบบโซนของ Gourmet Market แล้วก็พวกแบบร้านค้าต่างๆด้านในเนาะ ประมาณนี้แหละอันนี้ชั้น B นะครับ เดี๋ยวตอนนี้หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับแล้วก็มากินเนี่ยมีขนุนมีช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้เขาก็จะมีเป็นกะทิแล้วก็รวมมิตรสดนะ3 ลูก 25 5 ลูก 40นะเราก็ซื้อ5 ลูก 40 บาทนะครับ นี่เลยไป เดี๋ยวกินไอติมกัน สแกนจากบัตรได้ ได้มาแล้วนะครับไอศครีม5 ลูก 40 บาทนะก็จะมีแบบ ขนุนรวมมิตรช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ไอติมมะพร้าว อร่อยดี อันนี้ก็อยากกินนะข้างหน้าเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราก็ออกมาจากจุดกินข้าวเมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็มาเดินเล่นตรงนี้นะมีแบบ ร้านขายของแต่ว่าตรงนี้เขาจะแบบไม่ได้ มีที่นั่งนะก็คือเรามาซื้อแล้วเราก็ไปนั่งกินที่ตรงจุดเมื่อสักครู่นะครับ ร้านขายขนมอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลย กับข้าว ขนม ร้านขนมเค้ก น่ากินมากด้านนู้นก็มี ส่วนมากด้านนี้ก็จะเป็นพวก ร้านของกินอะไรต่างๆนานาแล้ว อันนี้คือเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของ ห้างเดอะมอลล์ท่าพระแล้วนะครับ ด้านหลังก็เป็น วัดสันนะครับเป็นลิฟต์ที่จอดรถอะไรเงี้ยนะครับมีประมาณนี้ อ๋อทางนู้นมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นร้านทองนะครับ เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไปชั้นบนกัน อันนี้เป็นแบบโซนร้านทองของกินชั้น B นะครับ ขึ้นด้านบนดีกว่าเนาะ นี่ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปชั้นถัดไปนะครับ อันนี้เป็นชั้น B นะ ชั้นถัดไปก็ไม่แน่ใจว่าจะอ๋อเป็นร้านเสื้อผ้า นี่พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นชั้น G นะฮะ ก็จะเป็นแบบโซนขายเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลยทุกคน มีลดราคาด้วย อ๋อ นี่เต็มเลย เต็มเลย อ๋อ เดี๋ยวเราแบบไปเดินเล่นนะ มันก็จะมีแบบหลายอย่างเลยเนี่ย เป็นโซนขายของกระเป๋า เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกดีกว่า ไปเดินทางนู้นดีกว่า ด้านในมันของมันเยอะ <laughs> เดินทะลุจากชั้น G มานะครับ ก็จะมาเจอ H&M นะ เนี่ย ร้านขายเสื้อแล้วก็ Starbucks นะครับ อยู่ฝั่งทางนี้ อันนี้คือถ้าใครมาก็อาจจะมาแบบตรงมาทางนี้ก็ได้นะ H&M ขายเสื้อผ้า เนี่ย อันนี้คือเป็นแบบ จุดโซนแรกๆนะ เป็นโซนหลักนะ ชั้น G เพราะว่าเข้ามาปุ๊บตรง จากพื้นถนนก็คือ <laughs> เนี่ยให้ดูด้านนี้ ด้านนี้เห็นไหม มันจะเป็นชั้น M ถ้าเราลงรถปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามาก็คือเป็นชั้น M เลยนะทุกคน แล้วก็เข้ามาก็เป็นร้าน Uniqlo นะฮะ Uniqlo หาอยู่ฝั่งด้านนี้ร้านใหญ่มาก แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็น Starbucks เป็น H&M เดินไปด้านในก็มีพวก อ๋อ เป็น Lifestyle Hall ขายของ ร้านขายของทั่วไป อุ้ยร้านเสื้อ Uniqlo ก็สวยนะเนี่ยตัวนั้นนะ เดี๋ยวค่อยมาดู <laughs> คืออันนี้แบบ พามาเดินห้างเล่นนะ คืออาจจะคาดหวังกับ สาระ <laughs> และประโยชน์อะไรจากอันนี้ไม่ได้คือเรา มันคล้ายๆว่าแบบเราพามาเดินเล่นมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ย วันหนึ่งแบบมาทำอะไรที่ห้างมาเดินเล่นมาเดินดูของอะไรเงี้ยนะ อุ้ยลด50 เปอร์นี่ไง ชุดกีฬา ตอนนี้ ได้ไปแล้วนะครับ เสื้อดำกับกางเกงดำเราจะเอาไว้ใส่ไปทะเล นี่ตัวลด 50% ตัวละ 1,000 ลด 50% ก็ตัวละ 500 อุ้ยสีนี้ก็สวยเนาะ หรือเอาสีนี้ดี หรือเป็นสีนี้ดี คือ เราอะชอบใส่ที่มันเป็นผ้าบางๆไงมันก็เลยบอกว่าสบายๆเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กับเขาก่อนอยู่ท้องนั้น นี่ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ ของเอราวอน ก็ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั่วๆไป ซึ่งตรงนี้อุ้ย เสื้อลาย ไปพอแล้ว ไปเดินเล่นห้างทีหนึ่งก็ ช้อปปิ้งทีหนึ่ง อันนี้ก็ ร้านเสื้อทั่วไปเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่า ไปดูชั้นบนดีกว่าถ้าอยู่ชั้นนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะได้ซื้อเสื้อ <laughs> ขึ้นชั้นบนไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของชั้น G นะครับก็จะมีแบบโซนเป็นโซนเสื้อผ้าเครื่องสำอาง อ๋อ โซนชั้นนี้เป็นชั้นหนึ่งนะฮะเป็น น่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะ ขึ้นมาทางนี้ก็เป็น sport mall อ๋อนี่มีรองเท้าด้วยอุ้ยไปดูรองเท้าก่อน เหมือนเป็นวันแบบ เป็นวันพักผ่อนนะวันซื้อของ วันซื้อ เฮ้ยรองเท้า กีฬา น่าชอบมากเลยคือไปต่างจังหวัดเราก็จะไม่ค่อยได้ใส่เสื้อผ้าที่แบบเป็นแฟชั่นเลยเท่าไหร่เราจะใส่เสื้อผ้าที่มันแบบบางแห้งง่ายเพราะว่า บางทีเราไปหลายวันเราต้องซักนะ คือถ้าแบบไม่ ถ้าเอาอะไรที่มันหนักๆไปมันก็จะลำบากไง เนี่ย เดี๋ยวหาซื้อ วิรองเท้า หาดูรองเท้าแบบ สบายๆเบาๆ อู้นุ่นด้านนู้นก็มีวิมีแคมปิ้งด้วยอ่ะ ดูแคมปิ้งก่อนดีกว่า อยากแคมปิ้งอยู่นะ ไปแคมปิ้งไหนดีเนี่ยเดี๋ยวหน้าฝนเราไปกางเต็นท์เราอาจจะไม่ได้กางเองไงไปแบบตามสถานที่ที่เขามีแบบเต็นท์กางไว้อยู่แล้วอะแล้วเราก็ไปนอนแค่นั้นพอ <laughs> เนี่ยแคมปิ้ง อุ้ยเต็มเลยทุกคน ไหนอะ อ๋อนี่895ตอนนี้เราซื้อมาจาก เว็บอะ อะไรประมาณอันละ100อะ อันละ100มันจะได้ประมาณไหนนี่ได้ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย เหมือนสีเขียวเนี่ยอันละ100อะแต่นี่2,100ไง ไง กระเป๋าก็ซื้อแล้วกระเป๋าซื้อแบบโอ้ยหรือกระเป๋ากันน้ำ ไปดูเสื้อผ้าเดี๋ยวขอไปเดินเดินดูรองเท้าก่อนนะทุกคน หรือใครหรือจะอยากดูด้วยไหม ไปขอไปเดินดูก่อนนะ ไปลองเลือกดูก่อนว่าแบบจะเอาอะไรอันนี้คือเป็นชั้นหนึ่งนะของ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับมันเป็น โซนขาย เสื้อผ้าด้านหลังด้านหน้าจะเป็นโซนมือถือนะครับ ไหนขอดูเสื้อผ้ากันนะ อ๋อ ตอนนี้เราออกมาจากโซนเสื้อผ้าแล้วนะครับ ก็จะขายเสื้อผ้าขายอะไรเยอะแยะเลย อู้ตรงนี้เป็นของมี่ ศูนย์มี่ตรงนี้ก็มีนะทุกคน อยากได้มือถืออะไรก็มา ของมี่ตรงนี้ อ๋อ เราต้องดูเครื่องกรอง เรามีเครื่องกรองอยู่ อ๋อ รู้แล้ว ถ้าจะซื้อก็มาซื้อ อ๋อ แต่มาไกลขนาดนี้ไม่ไหว มีอันนี้ด้วย อ๋อ โอ้อุปกรณ์เครื่องครัวอะไรทุกอย่างแบบเยอะแยะเลยนะเนี่ย อ่ะ เพราะว่ามีแบบเสื้อผ้า ทางนี้เป็นอะไร เฮ้ย อันนี้เป็นไนกี้กับ Adidas นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปดูด้านในดีกว่าไหมมีด้วยไหนมีป้ายเซลล์ด้วย <laughs> คือเซลล์จาก2,000 เหลือ 1,999 อ๋อ อันนี้ Eve and Boy Eve and Boy อยู่ฝั่งทางนี้ อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปดูในศูนย์นี้ก่อนของไนกี้นะเนี่ย แล้วก็ Adidas ก็อยู่ถัดไป อ๋อ ตรงนี้มีคาเฟ่อเมซอนโมชิโมชิเดี๋ยวขอเดินดูไนกี้ก่อนเนาะ ในร้านเราจะ อ๋อตรงนู้น Adidas อันนี้ไนกี้ในร้านเราอาจจะไม่ได้แบบถ่ายนะทุกคน เพราะว่า มันก็จะ คือถ้าพื้นที่สาธารณะอย่างเงี้ยเขาถ่ายได้ นะ แต่ว่าถ้าแบบในร้านอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบพื้นที่ของร้านค้าไปแล้วนะ เราก็จะให้ดูแบบ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูของก่อน ตอนนี้เราขึ้นจากชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชั้นสองกันนะ ไปดูบรรยากาศชั้นสองก่อน อันนี้คือเรามาแบบครั้งแรกอะตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ๆอะที่เขามีการ renovate แล้วก็เปิดตัวนะ แล้วก็มา แล้วก็อันนี้คือมาครั้งที่สองนะครับ โอ้ ชั้นนี้เป็นชั้นของเด็กนะฮะ เสื้อผ้าเด็กเยอะมาก อ๋อ เป็นเสื้อผ้าเด็ก เนี่ย เจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรเงี้ยนะ <laughs> อ๋อ เนี่ยเสื้อผ้าเด็กเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็ เจอศูนย์มือถือ อ๋อ ชั้นล่างมันก็เป็นแบบร้านมือถือเล็กน้อย แต่ว่าถ้าชั้นสองเนี่ย ชั้นสองอันนี้จะเป็นศูนย์ใหญ่เลยเนี่ย เป็นแบบศูนย์ของ ซัมซุงศูนย์ มือถือยี่ห้อต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมาย ฝั่งทางนี้ก็มี อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าเด็ก กระเป๋าแบรนด์เนม พวกลำโพงอะไรเงี้ย อยู่บนนี้หมดเลย อ๋อ หุยหูฟัง อ๋อแต่ว่าหูฟังเรา ซื้อละ <laughs> ซื้อจากตอกแตก หูฟังซื้อจากตอกแตก โอ้ยทีวีอยู่บ้านก็ไม่เคยได้ใช้ไฟกับทีวีเลย ไม่เคยดูเลยใช้แต่มือถืออย่างเดียวเดี๋ยวนี้ อ๋อ เป็นอย่างนี้ ชั้นบน โอ้ยนี่ มีอุปกรณ์การเขียน กระเป๋าอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย มีสี มีอุปกรณ์เครื่องเขียน IT and Accessory อยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ย อ๋อออฟฟิศอ๋อชั้นบนก็จะเป็นพวกออฟฟิศนะที่แบบว่าทำงานออฟฟิศมาซื้อสินค้าอะไรต่างๆไปใช้ได้นะฮะ มีแบบ music โอ้เนี่ยมีทีวีจอใหญ่มาก อ๋อเนี่ยก็จะเป็นแบบโซนทีวีนะครับ ด้านใน ทีวีใหญ่โตมาก เดี๋ยวรอ อุ้ย20,000เองอ่ะ65 นิ้วอ่ะ เมื่อก่อนน่ะ20,000เนี่ยซื้อได้แค่จอ14 นิ้วนะ14 นิ้ว20 นิ้วไม่เกินเนี้ย20,000อ่ะ ที่เราซื้อสมัยก่อนนู้นอ่ะตอนเรา อยู่ มัธยมปะ เดี๋ยวนี้คือ20,000ดู 12,000ดู 12,000เนี่ยดู55 นิ้วนี่16,000เงี้ย55 นิ้ว12,000อย่างเงี้ยแต่คือฟังก์ชันมันอาจจะไม่ได้มีเยอะไง สมัยนี้มันก็แบบราคาถูกลง อุ้ย หืม อ๋ออันนี้65,000จอบางนะครับ อุ้ยทีวีแบบถูกเยอะมากเลย ของโซนี่อุ้ยนี่ตอนนี้จอบางเลยแสนกว่า ไป เดินไปดูฝั่งทางนู้นดีกว่า น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็เป็น โซนภายในบ้านเนอะ ยาวไปถึงนู้นเลย อ๋ออันนี้เป็นแบบทีวีเครื่องใช้ภายในบ้านอะไรเงี้ยหมดเลยอะ กล้อง big camera อยู่ในนี้ ร้านคอมอ๋อคือเขารวมๆกันมาอยู่ด้านในหมดเลยเนาะ ก็จะ ของใช้ภายในบ้านนะ ก็โอเค เนี่ยมาชั้นเดียว เดินทุกอย่างซื้อของไปแต่งบ้านทุกอย่างได้ในนี้เลย Power Mall นะครับ อ๋อมันเป็นโซนของ Power Mall นะในเนี้ย ของใช้เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่าเลี้ยวขวาไปดูตรงนี้เฮ้ยนี่ข้างหน้าเป็นเครื่องครัว เครื่องครัว จานชาม จานชามไอมาเข้าโซนจานชามแก้วอะไรเงี้ยกลัวมากเลย <laughs> กลัวไปชนของเขาร่วง ร่วงนี่หลายบาทนะแน่ไม่ใช่ราคาถูกนะ ใครมาโซนนี้ให้ระวังนะ นี่ ฝั่งทางนู้นก็เป็นแบบห้องนอนอ๋อชั้นนี้ก็คือเป็นแบบ เกี่ยวกับบ้านหมดเลย living room เนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านหมดอยู่ชั้นนี้ โอ้ วิ อ๋อเป็นงานอดิเรกนะ Hobby Club เป็นแบบว่าพวกถัก โครเชต์ถักอะไรเงี้ยนะ หมดละน่าจะเป็นอย่างงี้ bathroom bedroom kitchen อะไรต่างๆนานาไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่า ตอนนี้ขึ้นมาชั้น 3 ก็มีโซนธนาคารนะครับ แล้วก็โซนมือถือเนี่ยมันจะเป็นแบบมือถือตู้อะ ยาวไปนู่นเลย โซนมือถือ Digital Park นะฮะ โซนธนาคารก็จะมี กรุงศรี UOB ธนาคารอ๋ออันนี้ธนาคารเกียรตินาคินนะฮะ แล้วก็มี TTB นะครับ แล้วก็มี Land and House Bank นะฮะด้านหน้า อ๋อ เดี๋ยวเราลองเดิน อันนี้ชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 ชั้น 3อ๋อร้าน อาหารอยู่ฝั่งทางนู้น อ๋อเขารวมๆกันซูชิโร่นะฮะ อ๋อเขารวมกันแบบเป็นโซนมือถือด้วย แล้วก็มีโซนอาหารด้วยฝั่งทางนี้ นี่เป็น ร้านคาเฟ่ เดี๋ยวเราลองเดินดู ด้านนี้ก็เป็น ซิสเลอร์ อ๋อโซนร้านอาหารก็อยู่ด้านบน คือมีชั้นล่าง อันนั้นแบบเนี่ยออกแนวเป็น food court อะไรเงี้ยนะ ชั้น3เนี่ยก็จะเป็นแบบโซนร้านอาหารแบรนด์ต่างๆนะ เนี่ย Swensen's MK Fuji นะครับ บอนชอน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านนี้ ร้านกระทะเหล็กนะฮะ อ๋อ ฮาร์เบอร์แลนด์ อยู่ฝั่งข้างบนเหรอ เดี๋ยวพาไป เดินดู อ๋อ นี่ด้านหลังด้านหลังเป็นฮาร์เบอร์แลนด์ก็คือ เป็นจุดที่แบบให้เด็กๆมาเล่น เครื่องเล่นกันนะครับ ด้านหลังนู้นข้างใน ฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ด้านในนู้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบโซนอาหาร เนี่ยตรงนี้ชั้น 3 ก็มีนะ เป็นโซนมือถือ ชั้น 2 ก็มีแบบเป็นโซนมือถือแบบอยู่ใน Power Mall นะครับ แล้วก็ชั้น 3 ก็มีอยู่นี่เนี่ย เยอะมาก อันนี้คือเป็นชั้น 4 นะครับ เป็นชั้นโรงภาพยนตร์นะ ชั้นสูงสุดของเขาแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีชั้นอื่นแล้ว <laughs> สูงสุดละ ตรงนี้ก็สวยดีนะ โรงภาพยนตร์ อ๋อ เนี่ย ประมาณนี้ ข้างบนก็น่าจะมีแบบร้านคาเฟ่ มีที่นั่งพักผ่อนเพื่อรอชมภาพยนตร์นะฮะ อ๋อ บรรยากาศดีอยู่นะ อันนี้คาราโอเกะนะครับ sound check ร้านคาราโอเกะ แล้วก็ โซนป๊อกป๊อก <laughs> โซนป๊อกป๊อกเป็นโซนเครื่องเล่นนะครับ น่าจะประมาณนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราลงไปนั่งพักผ่อนกัน ไปหาอะไรกิน ไปกินไอติม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ใครสนใจก็มาด้วยรถไฟฟ้าได้นะBTS ตลาดพลูนะครับ แล้วก็เดินออกมาหน่อยหนึ่งนะ เนี่ยอยู่ตรงข้ามก็มีตลาดตอนเย็นด้วยนะ เดี๋ยวลองไปเดินดูเผื่อมีอะไรน่าสนใจซื้อกลับบ้าน ตอนนี้เราลงมาที่ชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยมี ร้านโมชิโมชิร้านใหญ่มาก <laughs> ร้านใหญ่มากเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ว่าแบบร้านเขามีอะไรขายบ้างแต่แบบร้านใหญ่มากแต่ส่วนมากของเขาจะเป็นแบบของแบบน่ารักน่ารักของแบบ แบ๊วๆ <laughs> ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปเดินเล่นโมชิโมชิก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งกินอะไรสักนิดหนึ่ง หลังจากเดินเล่นมาแล้วนะครับในร้านโมชิโมชิก็ ด้านข้างโมชิโมชิก็จะเป็นแบบมิสเตอร์ DIY นะ ก็จะเป็นแบบร้านขายของอุปกรณ์เครื่องครัวเครื่องใช้ในบ้านต่างๆตัวนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนเดินข้ามบันไดเลื่อน <laughs> เป็นสะพานลอยนะครับเดินข้ามออกไป อีกฝั่งหนึ่งนะแล้วก็มีคาเฟ่อเมซอน มานั่งดื่มอะไรสักเล็กน้อยดีกว่าเนาะแต่ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ กาแฟนกแก้ว หรือว่าจะไปกินกาแฟนางเงือก กาแฟนกแก้ว อ๋อกาแฟนกแก้วไม่มีที่นั่งเลยสงสัยต้องไปกินกาแฟนางเงือกแล้ว ก็ น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราพอดีว่ากาแฟนกแก้วเขาไม่มีที่ว่างนะแต่ว่ากาแฟนางเงือกคือที่ว่างเยอะมาก เดี๋ยวไปหาที่นั่งพักผ่อน มีที่นั่งอยู่เดี๋ยวไปนั่งพักผ่อนแล้วก็ อาจจะกินกาแฟแล้วก็ ไปเดี๋ยวจะแบบไปเดินตลาดฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆสำหรับการพามาเดินนะที่เดอะมอลล์ท่าพระถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาเดินได้อยู่ ติดกับรถไฟฟ้าตลาดพลูนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ทั้งหมดแล้วนะครับไปเดี๋ยวขอตัว พักผ่อน